สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งผักหอมป้อมหรือผักชีนะคะ ภาษาไทยก็คือผักชีนั่นแหละเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งว่านี่ได้หลังจากที่นำมาหว่านได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็สิประมาณนี้นะคะ มีอยู่นำกันสามกระถาง อ่ะกะเดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีก ก็ลำบากในจักหน่อยในการปลูกผักกาผัก เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็จะปลูกได้เฉพาะหน้าร้อน เพราะว่าเราบ่มีไอ้โรงเรือนโรงแก้วสำหรับปลูกผัก ก็ต้องปลูกข้างนอก อันนี้ก็เป็นเบี้ยผักกาดขาวเนาะค่ะที่กาไว้เนาะ พอต้นมันเริ่มนี่แน่แข็งแรงแน่ก็เลยออกมาใส่กระถางน้อยๆไว้ปลูกไว้ เดี๋ยวก็จะนำไปปลูกอีกประมาณสองมื้อเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็จะปลูกแล้วล่ะค่ะ ให้แดดออกแหน่จักหน่อยก็จะได้ปลูกก็จะอัปเดตให้เบิ่ง ตัวนี้ก็บ่ได้แข็งแรงปานใด เนาะก็เลยเออเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ก็ยังเอาสิเอานำไปปลูก ตอนปลูกแล้วพุ่นล่ะค่ะจะได้อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นจั่งใด เนาะค่ะเนาะพอปลูกอีหยังใดก็ปลูกไปพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ โอเคนะคะทุกคนอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้แหละค่ะ